สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 29 กันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 มีคู่ที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปเนื่องจากมีโปรแกรมชนกันกับศึกฟุตบอล FA คัพ 4 คู่ด้วยกันแล้วค่ะ ได้แก่อาร์เซน่อลที่จะพบกับเชลซี วูฟแฮมตันพบกับบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและคริสตัลพาเลซที่จะต้องพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ ส่วนคู่ที่ลงทำการแข่งขัน 3 คู่ได้แก่ลูตันทาวน์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา 22 นาฬิกาและเวลาเดียวกันค่ะเบอร์ลี่เปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ด จากนั้นคู่ดึกสุดเลยนะคะฟูลแลมลงสนามพบกับสเปอร์สในเวลา 24:30 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 เลื่อนการแข่งขันออกไป 2 คู่ด้วยกันค่ะ เอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลและไบรตันซึ่งจะต้องลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ส่วน 1 คู่ที่ลงสนามในคืนวันอาทิตย์ค่ะ เวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 21 นาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ